สวัสดีครับพี่น้องครับผมเด้อ มื้อนี้ตากข้าวครับผม มาซอยตากแหน่พี่น้องเอ้ย ตากข้าวนาครับผม เกี่ยวเสร็จเมื่อวานก่อนครับ เพิ่งได้ตากเมื่อวานครึ่งมื้อครับผม นี่บรรยากาศอยู่บ้านทุ่งเด้อครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ได้เด้อครับผมพี่น้อง ช่องน้อยๆครับนี่ อีเหมียว เหมียว เอ้า เหมียว เลยสิไปใส่ตาข่ายมาครับ ได้ปลามาย่างนำครับ ปลาดุก ปลาขาว นี่ มาเด้อครับ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ หอมๆ โอ้ ปลามันขนาดเลยตอนเนี้ย ปลาขาวครับ โอ้ มีตัวงาม นี่ปลาดุกครับ ใส่ตาข่ายได้มาเมื่อเช้านั้นหลายหลาย นั่นไง ใส่นั่นน่ะ ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ มีอันนี้นึ่งปลาครับ คือกันปลาดุก ปลาดุกปลาขาวครับผม ใส่มองมาแล้วดักข้างหลังบ้านนะครับ ที่คลิปที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ ที่ได้มองใส่มองดักปลามานะ นี่กำลังต้มครับผม ต้มน้ำปลาร้าไว้ป่นครับ ปลาดุกสองตัวใหญ่ๆเลยครับ ปลาดุกแซ่บๆเนี่ยต้น โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง มาเด้อครับ มากินด้วยกันเด้อครับ ต้มน้ำปลาร้าไว้ก่อน เอาไว้ตำป่น โอ้ อีสานบ้านทุ่ง นิยมธรรมชาติบ้านทุ่งนะครับผม อยู่ตากข้าวครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับผม ยามเช้า ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมเด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเด้อครับผม สวัสดีครับ